ยิ้มแก้มปริค่ะก้อยรัชวินและพี่ตูนสวีทกันชายทะเลพร้อมกับลูกน้อยในครรภ์ค่ะนับได้ว่าเป็นคู่รักที่เหมาะสมกันมากๆค่ะพี่ตูนบอดี้สแลมและก้อยรัชวินทั้งสองฝ่าฟันปัญหาและอุปสรรคด้วยกันมาอย่างมากมายไม่ว่าจะเป็นโครงการ9คนละ9ก็มีก้อยรัชวินคอยดูแลอยู่ตลอดค่ะเจอปัญหาอุปสรรคต่างๆด้วยกันมาอย่างมากมายจริงๆจนฝ่ายชายทำเซอร์ไพรส์ขอสาวก้อยรัชวินแต่งงานแม่เซอร์ไพรส์มากๆขณะที่กำลังออกกำลังกายอยู่ด้วยนะคะเป็นอะไรที่แฟนคลับเห็นแล้วเนี่ยต่างพากันอิจฉาตาร้อนค่ะเพราะว่ามันดูเหมือนเป็นอะไรที่ธรรมดาแต่มันมีความพิเศษอยู่ในตัวค่ะแม้ว่าในช่วงฮันนีมูนเธอจะนอนอยู่ที่โรงพยาบาลเพื่อเฝ้าสามีแต่ก็ไม่เป็นปัญหาค่ะทำด้วยความเต็มใจกับล่าสุดออกมาประกาศข่าวดีว่าสาวก้อยรัชวินตั้งครรภ์เป็นที่เรียบร้อยแล้วล่ะค่ะล่าสุด 3 พฤษภาคมก้อยเองได้โพสต์ภาพ IG ขณะที่ยืนอยู่ชายทะเลระบุข้อความว่าต่อจากนี้จะไม่ใช่คำว่าพี่หรือหนูแต่จะเป็นคำว่าเราคำพูดที่พี่ตูนบอกก้อยในคลิป YouTube ล่าสุดก็คือ1 + 1 เท่ากับ 3ได้ดูกันหรือยังคะแหม่เรียกได้ว่างานนี้แฟนคลับเนี่ยเฮลั่นจริงๆค่ะ